ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ในคลิป Battle วันนี้ครับ จะเป็นการ Battle ว่า Dark Irregulars ผมเป็นสาย Scharhrot นะครับ กับ Gold Paladin นะครับผมเป็นสาย อ่า อะไรนะ G ใช่ไหมกูไอ้กุ้งกิ้งนะครับนะ
ใช่
โอเค มันเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราทอยเต๋าก่อนหาผู้เริ่มเล่นผู้คนแรกก่อน สิบสี่ ครับผม
จิก
โอเคนะครับโกเริ่มก่อนนะครับนะ จัว สี่ ห้า เก็บหนึ่งเก็บสองครับ อืม จะดันโต๊ะทีครับ
แต่ยังติดนี่นะขามันที่
โต๊ะโต๊ะลอยเลย
ขามันยุกยิกยุกยิกได้
โอเค จั่วสอง มาโกเริ่มก่อนนะ เอา turn จั่ว
ครับ
ride ครับผมจบ turn ไม่มีประโยชน์แล้ว ขึ้นมือก็ไม่มีประโยชน์แล้ว
ไว้
ฮะ
ดีกัน
no guard ครับผม เข้ามาเลย
เช็คคิดหลัง
หนึ่งไม่มีอะไรครับ สองไม่มีอะไร เข้า turn จั่ว อ่า ride ครับผม อ่า ข้อ อืม เก้าพัน
หมื่น
อ่า ตีครับผม
โนกาครับ
เช็ค ฮิว จบ turn
ไว้
อือฮึ
คิวชาร์จ
ชาร์จหนึ่งนะครับ
ลงชาร์จ
อือฮึ
เราใส่เข้าไปแล้ว
<laughs> ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น
แค่นี้ก่อน
อ่ะฮะ
ข้าง
ได้อ่ะแต่แต่แต่
เช็คฟัง
อ่ะฮะ
เสียงจีบัน
โอกาสครับ ห้าพันจั่ว
ผ่านแล้วครับ
แตน จั่ว ไหลก่อน กุ้งกิ้งครับ ตีข้าง
ปล่อยครับ
เช็ค ห้าพันสแตน ไม่มีอะไร จบครับ
ไว้สไตล์
อ่ะฮะ อือฮึ
สกิลฐานข้อหนึ่ง
ชาร์จสองใบ
สอง
โตเท่าไหร่เนี่ย
ไลเทค หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอเค
แค่นี้แวน
อือฮึ จีครับ
เจ็ด เจ็ดสิบ ผัดไป
สแตนก็ อืม สไตร์ครับ
ครับ
แคมเบล สกิลฐาน เคาน์เตอร์บัสหนึ่งเปิดสี่ สี่ข้อหนึ่งข้อนี้ บวกสองพัน อืม ข้อ โอเคอ่ะตีเลย อันนี้เป็นแป๊บนึงนะเป็นสิบแปดสิบเก้ายี่สิบครับ
หมื่น
อ่ะแคมเบลตี
โนกาดครับ
เช็ค หนึ่งสอง สามไม่มีอะไร เปิดห้าครับผมคอหนึ่งสอง สี่ ห้า บวกสองพัน อืมหมื่นสาม
โนกาด
สกิลเขาเขาหนึ่งตอนนี้เปิด
เข้าไป เปิดสามเปิดสี่
เปิดสี่ หนึ่ง สอง สี่ ลงปุ๊บปั๊บ ลงนี่ ได้ทิกเนาะ
ครับผม
อ่ะลงอันนี้สับเด็กก่อนนะ
ไม่ตัด
เปิดอีกสามครับ สอง สาม คออีกหนึ่งตัว
ใช่แล้ว พอทับได้มั้งตัวนั้นอ่ะ
มาหนึ่งนะเปิดการ์ดสามในบนสุดค้นหาการ์ดหนึ่ง ไม่กะไม่ไม่เอาไม่เอา
อืม
เก็บกลับหมดเลย ไม่เอาได้
ได้หนึ่งตัว
อือฮึ
โอเคขอดูเทคหน่อย ดูได้ว่า สิบห้า สี่หรือวะ สไตล์
อือฮึ
สกิลความหนึ่งชาร์จสอง
อืม อือฮึ
โอ
อืม
โอ คิวคนนี้ความหนึ่ง
อืม
โซชาร์จอีกสอง
นี่สองหมื่นละ จวนหนึ่ง
ได้จั่ว
เป็นสองสาม
สองหมื่นแวน
สองสาม
เออสองสามแวน สองหมื่นห้า
ห้าพันคิ
อ่ะสองหก
ไม่กาดไม่กาด
ชาร์จสองจั่วหนึ่ง
อือฮึ
ชาร์จป้าพลังแวน ตีแวน
เท่าไหร่
สิบแปด
สิบแปด เยอะยกเลย ตกใจเนี่ย
ขอห้าพันเอง
ห้าพันห้าพันห้าพัน อ่ะ
ขาดเลยครับ
stand draw สไตล์สไตล์ อืม แดมมีเท่าไหร่อ่ะ
สาม
สาม อืม ลงเขาหนึ่งเขาหนึ่ง เปิดสี่ สามสี่คอหนึ่ง คอตัวนี้ ห้าพันห้าพัน จบเลย เป็นบวกเป็นอีกสองพันนั้นด้วยนะ
อืม
อืม ลง โซสองหลายขึ้น อันนี้มันจะเป็นแบบนี้นะคำนวณพลังก่อน อันนี้ เก้าสิบสี่สิบสองสิบสี่สิบเก้า เข้าโซนหนึ่งครับ ให้นี้สามพัน โอเค อ่ะอันนี้ตีก่อน สิบ สี่แวน
สิบสี่หรือสิบห้า
สิบสี่สิบสี่ แปดสิบห้าเออ
แวนหนักห้าพัน
อือฮึ อ่านี้ตีสามหนึ่ง
โนกะ
เช็ค หนึ่ง สอง สาม โอเคอ่ะอันนี้ตี อันนี้สิบสี่สิบเก้าสิบเก้าบวกสามยี่สิบสอง
ยี่สิบสองปล่อยไป
อ่า อ่าฮะจบ turn จบ turn แล้ว
เป็นสิ ไป
อือฮึ
ไม่ใช่เส้นทาง
อืม
โอ้ถึงอยู่แล้ว
เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ สิบสี่เอง สี่เอง
อืม
สองหนึ่งชาร์จสอง
อืม อือฮึ
จั่วหนึ่งหงายแดมคืนหนึ่ง
อืม
ก็หาย
อือฮึ
บวกหมื่นบวกคี
อืม
อันนี้เห็นหนึ่งเห็นหนึ่ง
แผนสอง
ฮะ
ของหนึ่งชาร์จสอง
เออเห็นสอง มันกลายเป็นเท่าไหร่วะสิบเจ็ด สิบเจ็ดเป็น
อือฮึ
สิบห้าวัน
สิบห้าแหวน ห้าพัน
สี่วัน
อันนี้ทั้งหมดสามหก
สามหก
สี่สิบสอง
อืม
สี่สิบสองบวกหก สี่แปด
อ่า
สี่แปด skill แปดสี่ มันห้ามลงจากมือนะ
ใช่
นี่เป็นผลของ skill มันเลยทำได้ อืม ยี่สิบหก
อืม
สามหก สี่สิบหก
อืม
อันนี้มันสี่สิบแปด
อืม
หนึ่งได้ สองได้
พอละ
อืม
เอาให้ตายเลยพลังมัน
อือฮึ
พลังเข้า
อือฮึ
ในยูด้วย อยู่ก่อน
เช็ค
อื้อ
หนึ่ง ตาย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  โอเคก็จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่าง Dark Irregulars เป็นสาย Scharhrot กับ Gold Paladin ก็เรียกได้ว่าแลกกันพอสมควรนะครับนะจริงๆเมื่อกี้มันมีชิลมืออีกใบหนึ่งแหละแต่มันต้องเตรียมโซให้
ก็
ตัวนี้ใช้นะครับ
ต่อให้ใช้เทคไอตัวนี้ก็ไม่บวกอยู่ดีเนาะมันบอกว่าเห็นใน main phase อันนี้มันบอกว่าเข้า stride phase
Stride phase ใช่ไม่บวกอยู่ดี
เผื่อบางคนเขางงว่าเอ๊ะมัน
ส่วนใหญ่ Dark มันจะเห็นเล่นใน
บวกไหม
main phase ทั้งทุกทุกใบเลยแหละ
ทุกใบทุกใบ
มันจะเป็นเล่นใน main phase ทุกใบก็ขอบคุณมากแล้วกันที่ติดตามในวันนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์ตามกด Subscribe นะครับฝากเพจเราช่องเราไว้กับ Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป Battle อย่างเงี้ยดูแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้นห้าผู้หนุนเพจเราช่องเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่คลิปหน้าพวกเราสวัสดีครับ